สวัสดีครับ ผมกิตนะครับจากร้าน The Puffin House นะครับก็วันนี้มาตามสัญญาครับที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วว่าหลังจากที่ผมได้รับรองเท้า La Sportiva Lycan 2 แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ผมไปรีวิวมาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอเปิดตัวพระเอกของงานนี้ก่อน เจ้านี่มาเลย มันคือรองเท้าสตั๊ดหรือเปล่า เพราะว่าปุ่มมันเป็นอย่างนี้ นะครับผมนะครับอย่างที่แจ้งไปในคลิปที่แล้วนะครับถ้าใครยังงงอยู่ว่าเอ๊ะรองเท้าอะไรเปิดกล่องอะไรก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้เลยครับ นะครับหลังจากที่ได้รับรองเท้ามานะครับก็ได้เดินทางไปที่ภูกระดึงนะครับเรียกว่าเป็นทริปที่เฮงและก็โชคดีมากนะครับเพราะวันที่ไปก็คือพายุเข้า3วันนะครับฝนตกกระหน่ำนะครับไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตกเลยสักวันนะครับทุกคนสนุกกันมากเปียกปอนกันมากนะครับเดี๋ยวมาเจาะลึกกับเจ้า Lycan 2 ตัวนี้หน่อยนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักข้างละ305กรัมนะครับสำหรับเบอร์9 US นะตอนแรกอะรองเท้าปกติของผมก็เบอร์9เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าพอมาใส่เจ้าตัวนี้เนี่ยผมเลือกเบอร์10เอาไว้นะครับเพราะว่าคือปกติเนี่ยอย่างที่แจ้งหลายๆคนที่เคยมาที่ร้านเนี่ยก็จะบอกเสมอว่าเวลาเลือกรองเท้าพวกเนี้ยอาจจะต้องเผื่อไซส์หน่อยผมก็เลยเผื่อให้ตัวเองไปเลย1เบอร์นะครับซึ่งก็คิดว่าเลือกถูกนะครับเป็นผลดีเพราะว่าหลังจากที่ลงจากรถบัสไปแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่าจากกรุงเทพไปเลยก็ค่อนข้างนานนะครับก็นั่งห้อยขาไปอย่างนั้นแหละครับทั้งคืนก็เท้าบวมครับพอใส่ก็เลยรู้สึกว่าเดินเป็นเวลาโชคดีมากที่ตัวเองเลือกเบอร์10นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเดินป่าเนี่ยนานๆสักพักนึงเนี่ยเท้ามันจะเริ่มเลือดคั่งครับเท้าบวมการที่บวกไซส์ไปเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่ควรทำมากๆผมก็ใส่เป็นเบอร์10นะครับรองเท้าคู่นี้ดอกยางนะครับลึก 6.5 มิลนะครับ drop 6นะครับรองเท้า drop 6ซึ่งจะบอกก่อนว่าพวก drop 6เนี่ยมันคือผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง drop อะไรพวกนี้หรอกเพราะว่าไม่ค่อยเอาตรงๆเวลาตั้งแต่รองเท้าวิ่งปกติจนมาถึงรองเท้า trail คือเอาสวยเอาเท่อย่างเดียวนะครับผมก็ไม่ค่อยสนเรื่อง drop มากเท่าไหร่นักปกติแล้ว drop อาจจะมีผลกับคนที่ต้องใช้ความเร็วอะไรแบบนี้ครับเพราะรองเท้าพวก drop เนี่ยเคยอ่านมาว่ามันช่วยได้เพราะว่าพวกยิ่ง drop สูงๆเนี่ยเวลาที่เขาเร่งรอบขากันหรือว่าเขาใช้ในส่วนของ BOF ในการขับเคลื่อนเร่งความเร็วเนี่ยมันจะมีผลมากๆนะครับอันนี้ก็ผิดถูกประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับไปดูคลิปกันดีกว่าครับว่าตอนผมใส่แล้วเดินขึ้นนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปดูกันเลย นะครับตอนเดินขึ้นก็อย่างที่แจ้งว่าอาจจะแบบด้วยความที่ว่าฝนตกด้วยอาจจะมีการเดินกระย่องกระแย่งนิดนึงนะครับก็อาจจะไม่เห็นประสิทธิภาพเต็มที่แต่เราจะขออธิบายเป็นคำพูดแบบนี้นะครับตรงๆให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่ารองเท้ารุ่นนี้เป็นยังไงอย่างที่แจ้งคือมัน drop 6นะครับดอกยางเนี่ยลึก 6.5 มิลนะครับตัวพื้นโฟมตรงนี้นะครับเป็น EVA นะครับ Inject นะครับผมส่วนเทคโนโลยีที่มาช่วยที่บอกว่าเป็นดอกยางลึกๆเนี่ยตัวนี้นะครับตัวเนี้ยก็จะเขียนเป็นตัว X นะครับ X สีฟ้าๆตัวนี้นะครับก็คือเทคโนโลยี Fixon Blue นะครับในแต่ละรุ่นของรองเท้า La Sportiva นี่ก็จะใช้เทคโนโลยีต่างๆกันไปนะครับตัวนี้ก็เป็น Fixon Blue นะครับดียังไงก็เดี๋ยวจะมาเล่ากันให้เห็นเป็นฉากๆเลยนะครับตอนขาขึ้นผมใช้ Trekking Pole นะครับบวกกับรองเท้าตัวนี้ ยึดเกาะค่อนข้างดีแล้วก็อย่างที่แจ้งคือพื้นนะครับ บนภูกระดึงเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากลำบากหรอกแต่ประเด็นคือพายุมันเข้านะครับฝนตกก็ต้องบอกว่ามีทั้งน้ำและโคลนนะครับปะปนไปในทุกระยะทางที่เดินไปเลยนะครับนี่คือหน้าตาของมันหลังจากกลับมาครับรองเท้า เป็นแบบนี้ครับหน้าตาเป็นไงครับภูกระดึงวันพายุเข้านะครับ3วันลุยโคลนเต็มๆแต่ทำไมมันยังใหม่อยู่ขนาดนี้ครับใช้อะไรฉีดใช้สายยางนะครับตรงๆก็คือสายยางฉีดก้นนะครับขออภัยด้วยนะครับสายยางฉีดก้นในห้องน้ำอะครับ ใช้ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวครับไม่ได้มีแปรงอะไรเลย ฉีดอย่างเดียวครับฉีดอย่างเดียวเท่านั้นหน้าตาไม่ต่างไปจากคลิป unbox คลิปแรกใช่ไหมครับอันนี้จะมาบอกข้อดีด้วยคือ 1 แห้งไวอันนี้ผมอยู่บนภูกระดึงนะปั่นจักรยานก็ มีตกข้างทางบ้างเพราะว่าทางนี่เป็นเละไปหมดเลยครับแต่ต้องใช้จักรยานก็เปียกหมดครับตัวนี้ไม่ได้มี waterproof กันน้ำนะครับน้ำเข้าแต่ว่าแห้งไวและอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือพวกดอกยางลึกๆเนี่ยไม่รู้ว่าเขาบอกมาหรือเปล่าหรือเขาใส่เทคโนโลยีพวกนี้มาหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวที่สัมผัสได้นะผมว่ามันเคลียร์โคลนได้ไวอะครับเวลาที่โคลนมาไปฝังพวกนี้คือผมไม่ได้แบบถอดเอามาเคาะกันหรือว่าเอาไม้ไปแซะตามรูนะคือเวลาที่มันแบบโคลนมันเยอะเว้ยที่เราเดินอยู่ตอนนี้พื้นโคลนเยอะเนี่ยผมเจอน้ำปุ๊บผมก็พยายามแบบเอาเท้าไปย่ำ 3-4 ทีประมาณนี้แล้วผมก็เดินต่อไม่เป็นปัญหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่แจ้งมันจะมีอยู่บางช่วงที่ได้ลองใช้วิ่งจริงๆก็เป็นช่วงที่เข้าเส้นน้ำตกเล็กๆข้างในของภูกระดึงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูคลิปว่าตอนที่วิ่งเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
หาที่หยุดก็หยุดเลยผมหยุดได้อยู่แล้ว ทางไหนครับ
ขอแจ้งไว้นะครับท่าวิ่งอาจจะไม่งดงามนักนะครับเพราะว่าไม่ใช่นักวิ่งตัวจริงนะครับวิ่งออกกำลังกายเฉยๆแล้วก็อยากจะลองพิสูจน์ให้เพื่อนๆดูว่ารองเท้าพวกนี้หน้าตาแบบนี้คือจะบอกว่าพวกนี้มันก็เป็นเหมือนรองเท้าสายซิ่งเหมือนกันนะครับสายซิ่งด้วย support เรื่องของการกันลื่นด้วยนะครับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่คนเดินป่าเอารองเท้า trail มาใช้นะครับมันจะเป็นไงบ้างมารีวิวให้เพื่อนๆที่คิดต่างบางคนแบบไม่อยากใส่รองเท้าเดินป่าข้อสูงเลยมันเทอะทะฉันไม่ถนัดไม่ชินเวลางอเท้าอะไรเงี้ยอาจจะได้มีอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับผมเนี่ยผมใส่และขอให้คำนิยามมันว่าสิ้นสุดทางลื่นนะครับเพื่อนๆลองนึกภาพนึกเสียงเวลาที่เดินอยู่ที่สนามบินแล้วมันมีทางเลื่อนๆอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีแบบ end of the walkway สิ้นสุดทางเลื่อนแต่นี่คือสิ้นสุดทางลื่นครับจุดจบของทางลื่นทั้งหมดครับจบที่ตัวนี้ได้เพราะวันที่3นะครับลงจากภูกระดึงเนี่ยคือมันเละมากบอกว่าเฮง Puffin House เฮงมากไปที่ไหนก็คือพายุเข้านะครับโคลนก็มาแล้วแล้วน้ำฝนมาพร้อมกับโคลนครับขาขึ้นผมใช้ trekking pole แต่ว่าขาลงอ่ะผมใช้ถุงมือถ้าไปดูในคลิปนะครับดูในคลิปได้เลยขาลงมันจะมีทางหินตะไคร่น้ำแล้วก็เปื้อนโคลนและน้ำไหลมาตลอดทางนะครับเราอาจจะมีกระย่องกระแย่งบ้างมีไอน้ำบ้างนะครับเพราะว่าอันนี้เราถ่ายเดินตามกันถ่ายก็กลัวล้มไปโดนตากล้องกลัวล้มไปโดนเพื่อนๆที่เดินทางกลับในวันเดียวกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นเกิดอันตรายผมไม่ใช้ trekking pole ครับขาลงเพราะว่าเป็นคนที่ขาลงอ่ะคือกลัวล้มเพราะว่าเราแบกของหนักเราแบกกัน10 15 โลประมาณนี้แล้วก็ใช้ถุงมือในการค้ำอะไรเงี้ยคือผมพิสูจน์แล้วคืออย่างหนึ่งที่สัมผัสได้คือเวลามันลงอ่ะผมน้ำหนักเยอะนะน้ำหนัก 92อ่ะครับเพื่อนๆคือเวลาลงอ่ะมันจะต้องมีแรงสะท้านและผมกลัวว่าน้ำหนักผมจะไปกดทำให้ตัวเองลื่นลงไปแต่ว่าไม่มีปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นนะ คือมันหนึบมากหนึบมากผมไม่ล้มเลยทั้งทริปอะนะครับใช้คู่นี้แล้วก็เต็มที่ก็คือใช้มือครับค้ำตามก้อนหินจับไปเพราะว่าใส่ถุงมือเพราะไม่อยากให้ก้อนหินบาดด้วยนะครับแล้วก็มันคล่องตัวด้วยเวลาใช้ถุงมือนี่ความคิดส่วนตัวนะชอบใช้ถุงมือเวลาขาลงเพราะมันคล่องตัวส่วนเจ้าเนี่ยไม่ลื่นเลยแล้วใครที่ไปวันนั้นน่ะผมไป 13-15 เดือนตุลานี่แหละถ้าใครไปก็จะรู้ว่าไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตกเลยเพราะว่าพายุเข้าตลอดเลยนะครับลื่นมากขาลงอันตรายมากแต่ว่าไอ้เจ้าคู่เนี้ยเอาอยู่มากๆนะครับแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะคาใจว่าดอกลึกขนาดนี้เวลาไปเจอกับพวกทางปูนที่เป็นแบบถนนวิ่งกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาไหมเรื่องปวดเท้านู่นนี่นั่นคือต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้ไปใช้ทางแบบนั้นมากนะครับก็ใช้แค่ประมาณแบบ 15-20 นาทีตอนที่วอร์มตอนก่อนขึ้นอุทยานระหว่างรอลูกหาบนู่นนี่นั่นนะครับคือผมไม่ค่อยเห็นผลนะผมประทับใจด้วยซ้ำที่ว่ามันนุ่มพอที่มันจะ support ผมได้เบื้องต้นนะครับครับเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกครับ นอกจากแห้งไวแล้วทำความสะอาดง่ายผมฉีดแป๊บเดียวก็คือแบบหลุดหมดเลยนะครับ สรุปดีกว่าครับว่าเจ้า La Sportiva นะครับ Lycan 2 ตัวนี้เหมาะกับใครบ้างเหมาะกับสายไหนบ้างตรงๆเลยครับมันเป็นรองเท้าวิ่งเทรลครับเหมาะกับสายวิ่งเทรลอยู่แล้วนะครับเป็นกึ่งๆรองเท้าซิ่งเลยผมว่าความจริงมันก็ซิ่งได้นะแต่ตัวผมเองอ่ะไม่กล้าซิ่งมากกว่ากลัวลื่นกลัวล้มแต่จะบอกว่ามันไม่ลื่นเลยนะครับโคลนมันจัดมากแต่ก็ไม่ลื่นนักวิ่งเทรลนะครับใช้ได้แล้วผมเชื่อว่าป่านเนี้ยคนใช้กันเต็มไปหมดแล้วกว่าคลิปนี้จะออกไปนะครับ 2 นักเดินป่าครับอย่างเช่นเราเนี่ยแหละครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องเป็นคนที่ปกติแล้วใส่รองเท้าเดินป่าข้อสั้นอยู่แล้วหรือมีแผนอยากจะได้ข้อสั้นเดินเก่งประมาณหนึ่งแล้วข้อแข็งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่มาใส่พวกเนี้ยคือ1กระฉับกระเฉงเนี่ยแต่ว่าถ้ามุดมีปัญหาแบบ เดินผิดจังหวะวางเท้าไม่ดีแล้วพลิกอะพวกต้องยอมรับว่าข้อสั้นนะครับจะโปรเทคข้อเท้าเราได้น้อยกว่ารองเท้าข้อสูงนะครับหรือใครที่เคยใส่รุ่นท็อปๆแล้วก็จะรู้ว่ารองเท้าเดินป่าเนี่ยก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะใครอยากเปลี่ยนมาเป็นสายเบาแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคนที่ใส่ข้อสั้นอยู่แล้วชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วผมแนะนำตัวนี้นะดอกยางลึกแห้งไวแต่ไม่กันน้ำแต่แห้งไวนะครับน่าจะชอบกันแล้วก็ใครที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรม้าเร็วประจำทริปอะครับเดินเก่งประมาณนึงม้าเร็วประจำทริปอะควรจะมีไว้นะครับคนที่เป็นม้าเร็วมันก็เหมือนการแข่งขันนะครับเวลาเจอแบบไอ้แก๊งนี้มันจะแซงเราไม่ได้คุณต้องมีคู่นี้นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับ La Sportiva Lycan 2 นะครับและร้าน The Puffin House นะครับฝากไว้ในซอกหลืบของหัวใจทุกคนด้วยนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับเพจ The Puffin House นะครับ The Puffin House Channel แล้วก็ในช่องทางต่างๆนะครับใครมีคอมเมนต์เรื่องรองเท้าคู่นี้เรื่องอื่นๆเรื่องทริปภูกระดึงว่าคุยกันขำๆเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นไปเจอพายุมาหรือว่าสินค้าอื่นๆก็สามารถสอบถาม กันได้นะครับหรือไปเจอกันระหว่างทริปนู่นนี่นั่นในป่าเงี้ยก็สามารถทักทายพวกเราได้นะครับสำหรับวันนี้La Sportiva Lycan 2และก็ผมนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ จู้